สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนพบกับช่องกร ออม channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ส้มปลา ปลาส้มหรือส้มปลาพี่น้องส้มปลาแผ่น กับปลาร้าบองแซ่บเจ้านี่บักเขือยาว เอาไปย่าง ผักเสียนบักเขือ พริกแกล้มมาน้ำพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน จำปลาร้าก่อนเด้อ แซ่บปลาร้าบอง ผักเสี้ยน อืม อืม อันนี้แบบสุก จะย่างนิดเดียว อืม ไม่อ้วน
ไม่
อืม กินพริก อืม
พริกเผ็ดจริง
อืม เป็นเรียน กินข้าวยัง
กินแล้ว
อืมเปรี้ยวมันพอดี อืม มะเขือยาว เผามันจังหวาน อืม หวาน อืม อืม ยาวครับ กินไหม
ไม่
พักเลี้ยงก็เริ่มเปิดเสริม
หนูเปิดแล้ว
อืม อืม เปรี้ยวกำลังพอดี อืม หวาน เรียกบอก อืม ถ้าไปย่าง หวาน อืม อืม แซ่บ โรงเรียนไปเล่นหรือไปเรียน
ไปเรียน
อืม แซ่บ เป็นบ่องสุก อืม
เสียบอ
อืม
<laughs> งำ
อืม แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ผสมแพม เปรี้ยวกำลังพอดี บะเขือเผาหวานๆเลย มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกร อม channel ให้ด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปส่งนักเรียนกันจ้าสวัสดีจ้า